Living life in the fast lane, moving at the speed of life, and I can't slow down. Only got a gallon in the gas tank, but I'm almost at the finish line, so I can't stop now. I don't really know where I'm headed, just enjoying the ride. Just gonna roll till I drop and ride till I die. I'm living life in the fast.
You wanna dance? Let's dance.
Life in the fast lane, pedal to the metal.
参ったな。
ครับ
熱がぶり返してきた。
สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกท่านวันนี้เราอยู่กับเกมเมอร์เอ้ยอยู่กับมินิเกมเบาๆเกือบเบานะฮะ
おお、奏者、世のピンチに駆けつけたのだな。
ของ ขอปรับเสียงแป๊บหนึ่ง
うむ。
ของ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 ไอ้นี่ Fate Extra
タチの悪い病魔に付け入られているのだ。
Fate Extra นะฮะ
早くスタートボタンをクリックし、
C ทุกอย่างนั่นแหละ เออเคยไม่มี
世を癒すがよい。
เอส พีไม่มี พี เอส พี นะฮะมินิเกมนี้เป็นเกี่ยวกับ Saber ของภาค Extra นะป่วยฮะซึ่งเราต้องมาตรวจไข้มารักษาคุณเธอเขานะฮะ
何をボサーっとしておる。スタートボタンをクリックするのだ。よ、
นะคลิกไปเลยนะเร็วฉับไวครับไม่รอช้าแล้วขอบอกตรงๆด่านสองผมยังไม่ผ่านเลยครับ
ではパジャマに着替えてくる。しばしそこで待つがよい。
นะฮะ
はあ、
คือไอ้ด่านแรกเราไม่เท่าไหร่หรอกครับมันคลิกรัวๆก็ผ่านไอ้ด่านสอง
この気配、この匂い、
กูยังงงกูยังอึนแดกอยู่เลย
世の奏者と全くど、いや、もはや間違いあるまい。やはりな。しかし、以上に、まずは体温を測るぞ。
นะอันนี้คลิกครับคลิกรัวๆครับคลิกรัวๆไม่ต้อง
よいぞ。優しくするがよい。
กูคลิกจุดนี้จุดเดียวครับ
は、早く終わらせるのだ。
รัวๆครับถ้ากดคุณได้ยินเสียงดีๆคุณจะได้ยินเสียงหมาผมกิ๊ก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 ไม่หยุดนะครับ
辛抱ならんぞ。早く終わらせるのだ。辛抱ならんぞ。うひ、うひ、くす
นิ้วใครไวนิ้วใครล็อกก่อนก็ตามระเบียบครับ
うひ、うひ、くすぐった。
นะแถบข้างล่างจะเป็นตัวบอกนะถ้าเกิดแถบข้างแถบข้างขวานี่เต็มนี่คือเราต้องรอนะฮะ
うひ、うひ、くす
ซึ่งด่านสองนี้ล่อกูรอไปหลายทีจนกูไม่ผ่านนะฮะ
ぐうむ。首尾よくできたようだな。はあ、それで、
นะใครเล่นผ่านแล้วก็บอกด้วยครับมันเจออะไรอีกมั่ง
にゃさ、さんじゅうきゅう。
คือพี่แกเขากูเธอเขาป่วยนะเราก็ต้องมาตรวจไข้ฮะ
通りで、嬉しいではないか。
ไอ้ตรงนี้แหละกูงงกูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
これで病も癒えようというもの。
เราต้องป้อนเราต้องป้อนคุณเดอใช่ไหม ไม่กูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจ คือกูไม่เข้าใจ คือกูไม่เข้าใจเท่าไหร่เอารอไป
奏者よ。世は口を開けて待っていればいいのだな。
ไม่มีขี้ขวาไม่มีโอเคกูคลิกทำไม
あーん。ふ、ふうふうしてくれたか？
กูคลิกรัวอะไรกูคลิกรัวได้แค่นี้ใช่ไหมคลิกอื่นจุดอื่นนะสัตว์กูไม่ได้คลิกตรงนู้น
そなた、手が震えておらんか？ずいぶん熱そうだな。そなた、手が震えておらんか？
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะเอาไอ้เหี้ยเต็มแล้ว
ずいぶん熱そうだな。あ、焦るな。こぼしてはもったいない。
สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เฟลนะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิด
あ、ちょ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 、熱い熱
กูรู้
い。えい、う、かえ今日は反省なら、
นะถ้าเกิดจะเล่นต่อกดอันนี้นะข้างบนนะปุ๊บมันจะเด้งหน้าไปหน้าทวิตเตอร์นะเราปิดไปนะฮะกดเล่นต่อครับ
その反省を。うむ。その心意気に免じて、すべてでは、もう、奏者よ。
แล้วกูจะผ่านยังไงวะเนี่ย
世は口を開けて待っていればいいのだな。
ตัวเฮียเด้งขึ้นมา
あーん。ずいぶん暑そうだな。
ไม่ต้องเร็วขนาดไหนวะไอ้เหี้ยกูว่ากะระยะไม่ถูก
ふうふうしてくれたか？待て待て、まだ暑いのではないか？
อย่านะมึงอย่าขึ้นเขาชั่นนะ
あ、
มึงอย่าขึ้นเขาชั่นนะ
焦るな。こぼしてはもったいない。待て待て、まだ暑いのではないか？
ทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันเชื่อเหอะไม่ทัน
待て待て、まだ暑いのではないか？
ไม่ทันนั่นไง แซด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 อีเซด
あ、あ、ちゃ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 。
สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะฮะกูก็ไม่รู้จะทำไงต่อเพราะกูก็เล่นไม่ผ่านนะฮะโอ้ยปวดตับปวดหัวฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับเป็นมินิเกมว่างๆนะพอดีว่างช่วงนี้ ว่างนะฮะไม่รู้จะ cast อะไรเกมอะไรดีตอนนี้โลตอนนี้กำลัง เอ่อหาเกมมา cast อยู่เหมือนกันเดี๋ยวไม่ใครก็เก่าจะ cast ต่อวันอาทิตย์เอ้ย ตอนพอพอช่วงนี้ผมเปิด เอ้ยเปิดเทอมซัมเมอร์ก็เลยติดเรียนนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้หื่นแค่นี้พอละครับ <laughs>